วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะเป็นมินิฟิกเกอร์ จากลายของ Transformer นะครับ คือตัวนี้นะครับ Transformer นะ ที่ Tiny Turbo Changer Transformer นะครับ The Last Knight จาก Hasbro นะ วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการ จะรู้ว่า เราจะดูยังไงว่าตัวไหน จะให้ได้ตัวที่เราต้องการเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง นะครับเดี๋ยวดูซองกันก่อนนะก็เคยรีวิวไปแล้วนะ3คลิปฝากไปดูด้วย Transformer นะครับ นะ Collect All 12 Series 1 นะครับเป็นชุดที่ 1 มี 12 แบบ เอก6บวกที่นี่ Tiny Turbo Changer Hasbro Transformer The Last Knight นะ Fantasy Scene Transformer ข้างหลังนี่ก็ Authentic Transformer นะครับ Transformer.com GM Motor นะ ขออนุญาตลิขสิทธิ์การรถยนต์ในหนัง Toy Content 1 นะครับ Western Star Hasbro แล้วก็ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายบริษัท Hasbro ประเทศไทยจำกัดนะครับ ราคานี่ขายที่ห้าง 125 บาทนะครับ นะแล้วก็ สติกเกอร์ทุกตัวเนี่ยในซองก็จะมีใบคำแนะนำ การเปลี่ยนร่างเขาเรียกเปลี่ยนร่าง transform นะครับเป็นตัวละครของตัวไหนก็เป็นตัวนั้นนะเป็นแบบนี้ นะครับเหมือนกันจะต่างกันแค่สีไอ้ของ อันนี้สีอะไรเนี่ย สีแดง
ค่ะ
นะครับจะเป็นพวกออโตบอทสีเขียวมั้งครับไม่แน่ใจไม่ได้เอามาดูสีเขียวมั้งจะเป็น Decepticon นะครับแต่ใบเหมือนกัน
สีม่วงไม่ใช่เหรอคะ
ด้านหลังสีม่วง ก็ Hasbro Canada นะครับ Hasbro Western Star โอเค
มีสีหนึ่งสีเทา
สีอะไรก็ใช่ไหมใบ ตัวดีกว่า เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเรามา comparison ก่อนนะครับว่าขนาดความสูง นะครับนี้จาก Lego Minifig แล้วก็ Minifigure Uchi นะ นี่เป็นมองโคเละโปเกมอน นะครับดูสเกลมันก็ นะครับมันเล่นด้วยกันได้สเกลเดียวกัน นะแต่ดูที่ความสูงของมัน ความสูงจะเท่าๆพอๆกันนะอยู่ที่ประมาณ2นิ้ว นะครับ2นิ้วนะ ก็จะสูงกว่ามินิฟิกเกอร์ของเลโก้นิดนึง นะครับอูชี่กับนี่จะเท่ากันแล้วก็มองโคเละ พอๆกันแหละ นะครับ อันนี้ในพลซอสนะเพิ่งได้มา จากเวอร์ชัน Man of Steel นะครับแถมให้แค่นี้ไม่ได้รีวิวตัวนี้ นะครับอุชิแบทแมน แล้วก็ปิกาชู มังโคเละ นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากบัมเบิลเดี๋ยวเอา Decepticon ก่อนแล้วกัน นะครับนี่เป็น ลืมชื่อนะครับใครรู้ชื่อ คอมเมนต์ด้วย ล็อกดาวน์จำได้แล้ว ล็อกดาวน์ แม่มันดึกแล้วเนาะ ล็อกดาวน์นะครับอันนี้ผมเอาปืนของเลโก้ของพวก Star Wars นะทหารจักรวรรดิเนี่ย Stormtrooper อะไรมันติด ก็ได้เลยใช้ได้ นะครับ เดี๋ยวจะ transform ให้ดู นี่เป็น robot mode แต่ว่าให้มันอยู่ในถุงมันมาในรูปของ รูปแบบรถนะ vehicle mode นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนกลับไปให้ดู นะครับสำหรับตัวเนี้ย นะครับต้อง ขามัน กดลงไปก่อน กดขาไปปักนะครับแล้วก็ ลงมา ถ้าจะแปลงกลับก็ เหมือนกันง่ายๆนะครับ เพื่อการไม่เสียเวลาผมจะเปลี่ยนเป็น vehicle mode แล้วพอเลยนะ โอเคประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้กดเข้าก่อน เอาละได้ละ นะครับก็จะประมาณนี้นะเป็นรถ ตอนอยู่ในซองจะอยู่ในรูปแบบรถนะ เราต้องดูสีมันนะครับคือ อยู่ในซองเนี่ยมันจะมีช่อง ตรงนี้นะฮะช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยเป็นช่องใส นะครับเราก็ดันมันมานะอยู่ในซอง แล้วดันมันมา เนี่ยตรงช่องแล้วเราจะเห็นว่าเป็นสี นะครับแล้วก็ทำลักษณะเป็นรถนะ หรือว่าถ้าเกิดมันอยู่ในลักษณะที่แบบเราไม่แน่ใจเราก็พยายามพลิกมันกลับด้าน แล้วก็ดูตรงนี้ นะครับ ตรงตามันจะเป็นสีเขียวนะฮะ ก็บอกได้เลยว่าเป็นล็อกดาวน์นะครับ โอเคนะล็อกดาวน์ ต่อไปเอาขอเป็น Starscream นะครับ เช่นกันเอาปืนของ ลายของ NEDC Comic ติดเลโก้ นะครับมือจะถือปืนได้ทั้งสองข้างถืออาวุธอะไรก็ได้แล้วแต่เรา อันนี้เป็น robot mode เราจะเปลี่ยนร่างกลับเป็น Vehicle Mode นะครับ ก็ Vehicle ของเขาคือเครื่องบิน นี่นะพับ ขาขึ้นไปก่อนปึ๊บแม่ จากนั้นก็เอานี่ มันจะมีช่องนะ เท่านี้เป็นเครื่องบินเจ็ตละ เครื่องบินขับไล่ ลายก็สวยมาก กดให้มันแน่นหน่อยก็ได้ นะครับ Starscream โอเค ต่อไปนะครับเป็น Sideswipe นะครับ ปืน Soundwave ครับ พูดผิด เป็น Decepticon ทุกตัวตรงหน้าอกนี่มันจะมีสัญลักษณ์นะ เห็นไหม ตัวนี้เป็น Decepticon ก็จะมีสัญลักษณ์ Decepticon นะครับ นะนี่ Robot Mode อ๋อลืมบอก Starscream นี่ง่ายมากเลยนะครับ สีจำสีแล้วก็พอคลำไปเนี่ยลักษณะมันจะเป็นแบบเนี่ยแหลมๆนะครับ มีตรงนี้2อันนะคำรู้ง่ายง่ายมาก นะครับต่ออันนี้ Soundwave นะครับ แปลงร่างตรงนี้มันหมุนได้ ครับขาด้านล่างนะ เปิดนี่ไว้ก่อน ปึ๊บเรียบร้อย นะครับ กลับเป็นรถ อันนี้
คล้ายๆกัน
คล้ายกันครับนี่ สีคล้ายๆกันนะ พอเวลาเราดูสีเราจะสับสนอย่างที่บอกเราพยายาม คว่ำมันแล้วก็ นะครับ เอาตัวเนี้ย มาที่ด้านท้ายซอง แล้วก็สังเกตตรงนี้ฮะ Soundwave จะตาสีแดง ถ้าเห็นตาแดงๆ หรือว่าตรงส่วนหัวก็ได้สังเกตง่าย หัวเป็นแบบนี้นะ แต่ว่า ตรงหัวของล็อกดาวน์จะเป็นมนๆนะครับ สี คล้ายกันนะครับ 3 ตัวนี้ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง ที่จะทำให้สับสนมีแค่4แบบคือตัวนี้ อันนี้คือ Sideswipe นะ Sideswipe ครับ ปืนได้ ปืนอันนี้ยิงได้นะ ครับ ปืนยิงได้ มันเล่นสงครามได้ โอเค เก็บไปก่อน สัมภวุธ นะครับการแปลงร่างก็ เนี่ยเอามือลงมา ตอนแรกมันนี้ออกไปนะตอนเป็นเอาขึ้นเบื้องบนนะครับก็กลับลงมา กดปึ๊บเข้าให้เรียบร้อยเป็นรถ นะฮะ นะเดี๋ยว3คันเนี่ยเป็นรถ ที่สีใกล้เคียง นะครับแต่ว่า2คันนี้จะเหมือนกันมากเลยสีเดียวกันเลย นะครับการบอกว่าคันไหนเป็น Sideswipe หรือ Soundwave เนี่ยดูตรง ตานะ ของ Sideswipe จะเป็นตาแบบสีฟ้านะครับ อันนี้เป็นสีแดง และอย่างลักษณะของหัวด้านบนจะไม่เหมือนกันนะ ของ Sideswipe จะเป็นช่องแบบ2อัน อันนี้เป็น 3-4 อันนะครับเล็กๆนะความแตกต่าง นะครับคงยากสุดแล้วล่ะที่จะแยก2อันเนี้ยนะนอกนั้นหมูตู้ นะครับสีอันนี้ก็ อันนี้มนๆเลย กลมๆนะสำหรับล็อกดาวน์ นะครับ นะสี่อย่างนี้ที่จะสับสน นอกนั้นสบายมากสีไม่เหมือนกันนะครับต้องดูสีคุณจำไม่ได้มันมีข้างกล่องครับคุณดูลักษณะข้างกล่องได้จะมีบอก นะตัวต่อไป Decepticon อันนี้ง่ายมากโคตรง่าย นะครับคำง่ายมากปืน เป็นเฮลิคอปเตอร์ นะครับการแปลงร่างเขาก็ ขานะ ดันลงมาก่อน นะครับดันลงมาแล้วก็ กลับขึ้นไปแบบนี้นะ นี่ นะครับแล้วก็ นี้ โอเค นี่เท่านี้เป็นเฮลิคอปเตอร์มันจะอยู่ในถุงมาลักษณะของ เครื่องบินแบบนี้นะ การคลำก็ดันมาดูสีครับ ดูสีพอได้สี คลำไปตรงเนี้ยมันจะมีแบบ เฮลิคอปเตอร์แต่มันจะงอๆอยู่ในซองอันนี้ไป แช่น้ำร้อนมันก็คืนกลับมาสวย นะครับ Decepticon Blackout Blackout นะครับ ต่อไปเอา Lockdown ไม่ใช่ Lockdown ตายแล้วมันดึกแล้ว มันคือ Crosshair นะครับ Crosshair นี่ในหนังเขาสืบปืนคู่อะไรให้เขาสองกระบอก โอเค Crosshair นะครับสีเขียวสีเขียวมีตัวเดียวเลยในเว็บในซีรีส์วันนี้นะ พอดันมาเจอสีเขียวแล้วคลำเป็นรูปรถนี่ก็ นี่ คือแปลงร่าง นะครับกดตรงนี้ลงเอาแขนกลับ กดเรียบร้อยเป็นรถแล้ว นะครับง่ายมากสีเขียวคลำเป็นรถจบ Crosshair ต่อไปอันนี้เป็นคู่หูเขานะคือ Hound ลุงฮาวพุงพุยชอบมาก นะครับ
หนวดวิ่งได้
มีหนวดด้วยเหมือนซันตาคลอส
หนวดวิ่งได้ ยึกยึก
ก็ปืนออก ตัวนี้ก็ง่ายมากแต่ว่าที่ไปเจอจะไม่เหลือ <laughs> ว่าเอาไปหมดแล้วผมว่ามัน ชอบตัวนี้มากที่สุดเลยนะใน ลายนี้นะ มันดูแบบ บึกบึนอ้วนๆไม่บึกบึน วิธีการแปลงร่างก็เอานี้กลับมานี่นะด้านหลังปุ๊บขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วก็เอาแขนขึ้น การแปลงร่างอันนี้มีช่องเข้าปิด การแปลงร่างมันง่ายๆลายนี้ประมาณ 2 3 4 ขั้นตอนนี่ครับเป็นรถ นะ แล้วก็ วิธีดูก็คือดูสีครับสีนี้เขียวแก่นะ แล้วก็คลำเป็นเหลี่ยมๆนูนๆหนักๆด้วย ก็คือลุงฮอนนะครับ ตัวต่อไปเป็น เอาเป็นกิมล็อก กิมล็อกจะมี2สี นะครับ ปืนออกก่อน กิมล็อกมี2สีซึ่งเป็น เหมือนกันเลยทุกอย่างเปลี่ยนแค่สี นะครับ วิธีการก็คือ กิมล็อกนี่คลำง่ายมากจะดูว่าเป็นตัวนี้ก็คือดูสีดำครับ ถ้าเป็นสีดำก็คือ กิมล็อกสีดำชื่ออะไร Shadow Armor กิมล็อกอันนี้กิมล็อกธรรมดานะครับ วิธีเปลี่ยนร่างเขาก็แค่นี่กดขาเข้ากันเข้าหากัน นะครับก็จะกลายเป็นหัว เอาขาลงก่อน แต่ในถุงนี่เขาจะมาลักษณะแบบนี้ นะครับใส่ในถุงมานะก็คลำดูนี่ปุ่มๆนูนๆนะครับผ่านมาดูสีแบบนี้สีออกทองทองนะก็คือกิมล็อก นะครับ เป็นไดโนบอทสำหรับตัวนี้ก็เช่นกัน นะครับที่การแปลงร่างเอาขาลง กดหัวเข้าหากันเป็นละ Shadow Armor Grimlock นะครับ ในถุงก็มาแบบนี้เหมือนกัน นะก็คำปุ่มๆหนามๆพอดูสี นะครับตรงช่องนั้นน่ะก็เห็นเป็นสีดำก็ Shadow Armor Grimlock ครับ ต่อไปเอา Bumblebee Bumblebee ก็มีมาด้วยกัน2สีนะครับ เป็น Bumblebee ธรรมดากับ Shadow ไม่ใช่ Shadow Night Strike Bumblebee นะครับ ปืนได้สวยเลย เหมือนกันเลยนะ ครับ วิธีการแปลงร่างเขาก็จะมีจุดหมุนตรงเอวนะ อันนี้ลงมาก่อน แต่ถ้าแปลงร่างกลับเป็นหุ่นก็เอากลับเอานะไม่ยากนะครับ ขาลงแล้วก็ อ๋อลืมหมุนขา โอเค หมุนนะ นี่ กดเข้าหากัน ครับ เรียบร้อย เป็น Bumblebee Dark Bumblebee ก็ แขนขึ้นก่อนเพื่อความง่าย นี่ลงนะนี่ขึ้นหมุนครับ กดเรียบร้อย สีดำก็สวยดีนะ Night Strike Bumblebee ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ นี่คือ หัวหน้า Autobot Optimus Prime นะมันในเวอร์ชันของ The Last Knight จริงๆมันต้องถือดาบแต่ว่าผมไม่ได้เอาดาบมาให้เท นะครับ ด้วยการแปลงร่าง ก็อันนี้นะฮะด้านหลัง ลงมากดเป็นหน้ารถ แขนกลับขึ้นมาด้านบน หมุนแขนมาด้านนี้นะ จะเป็นบอลจอยนะครับจะมีช่อง ประกบมันติดกัน ปั๊บก็ให้ นะครับเป็น Optimus Prime Truck Mode นะ วิธีการคลำ วิธีการดูว่ามันคือ Optimus Prime มันคือสีครับ ง่ายมาก พอดูสีคำไปก็จะมี แต่จริงๆอ่ะในซองส่วนมากมันจะหลุดชิ้นส่วนนี้จะหลุดเป็นชิ้น นะ เพราะว่ามันหลุดง่ายนะครับ ง่ายตัวนี้ ดูสีคลำเจอ ลักษณะแบบนี้นะ โอเค Optimus Prime นะครับ Transformer นะ ที่นี่ Tiny Turbo Changer นะครับ Series 1 ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ